ขนมหน้าร้านเหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ เหลืออยู่จ้ะ คนตำต้องอร่อยชัวร์อุ้ยอ่ะมันก็แน่อยู่แล้วแหละ อันนี้เราไม่ได้ว่านะ มันเรื่องจริงเลยอ่ะ อืม อร่อยเวอร์ ของเสร็จแล้วไม่ขอตำไทยให้แม่หนักกินนี่ ยำปลาร้านี่เหรอเบส เพราะว่า มันมีความนัวปลาร้า เลิศอุ้ยสี่สิบคนอยู่เยอะ คนละบินในเฟซบุ๊กคนละบินเหรอ แยกน้ำไปเลย ของต่อด้วยตำน้ำแม่ น้ำปลาร้า สวัสดีที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะด้วยนะคะ ตามน้ำปลาร้า ครับ เอาใส่ไปเลย กูก็สามเมตรห้าเมตรสิบเมตร บอกเขาลูกค้าว่าสิบโคก ของต่อให้ตำไทย ก็บอกเลยว่าส้มตำหน้านี้โคตรอร่อย ของ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะ อร่อยเวอร์ อร่อยจริงๆ ไม่เชื่อออกมาดู แล้วกดก็กดให้แม่หน่อยนะ โอ้สิบสามนะ เทปกระเทยมาก อยากได้
ไปนั่งกินด้วยเลยเร็ว
สัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยได้ไหม นางไปแล้วว่านางน่ารักเวอร์นางกินเก่งเวอร์ กินเราไหมอ่ะ นางมากับเพื่อนแน่เลย เพื่อนหรือแฟนแฟนแน่เลยอ่ะ อยากได้ นางน่ารักมาก ชอบผู้ชายแบบนี้ มีแฟนละ
ฉันรักเขา
มีแฟนละ ดูให้จับไหลเข้าไป บ๊ายบาย วันนี้เปิด ปิดเท่าเดิมค่ะสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ปิดเท่าเดิมค่ะ ใช่ค่ะแฟนชาย ขอขอหอยแครงหน่อยนะ ไม่ใช่ค่ะเป็นแฟนชายค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ร้านเรา ทุกคนเม้นหน่อย อร่อย ฉันเข้าใจแล้วว่าลูกเวลา
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูส้มตำแซ่บๆกันครับ อันนี้เรากำลังตำเกาเหลาแซลมอนหอยแครงหมูยอนะครับ แซ่บๆเลยครับทุกคน นี่เราอยู่กันที่ร้านส้มตำเจ๊ต๊อกแต๊กและแซ่บนัวบันเทิงศิลป์นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ นี่แซ่บๆน่าทานมากเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่ครับแซลมอนหอยแครงฉ่ำๆจัดทำโดยพ่อครัวนัทนะครับ วันนี้ พ่อครัวนัทยิ้มหน่อยครับอ่า ช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักครับ <laughs> พร้อมเสิร์ฟแล้วครับตำแซลมอนหอยแครงหมูยอแซ่บๆไว้มาทานกันได้เลยนะครับ จัดไป
หมูกรอบจานหนึ่งมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วตำอะไรครับ
ตำถั่วหมูกรอบ
ตำถั่วหมูกรอบนะครับ ขอหมูกรอบจานหนึ่งครับ ก็ดีนะ ได้ออกกำลังกายดี
เอาเยอะก็ไม่ไหวนะ
เอาเยอะก็ไม่ไหว เดี๋ยวผมจะช่วยโฆษณาโปรโมทในเพจให้ครับว่าตำถั่วร้านเราอร่อย <laughs> นี่นะครับ ลูกค้า ลูกค้าที่สั่งตำถั่วต้องดูนะครับ นี่ใช้แรง ใช้แรงตำเยอะมากครับ
ลูกค้าลูกค้าสั่งมาเยอะเลย
ทำไงได้อ่ะ ร้านเรามันอร่อยอ่ะเนาะ พ่อค้าก็ต้องแบบกำกำเยอะหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> นี่ดู
ลูกค้าสั่งมาแล้วก็ทำให้
จัดไป
ใช่
เห็นไหม คือแบบแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ แล้วเราใส่ปลาร้ากับหมูกรอบอีก เข้ากันดีดี มะเขือเทศครับ
มันหอมมากเลย
ดูดิ โห คือแบบ เห็นไหม ทุกคนดู ไม่ทานไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ย ดูสิ อร่อยมาก ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับ สามารถกดสั่งในตะกร้าได้นะครับ มีทั้งน้ำปลาร้า น้ำส้มตำพร้อมทานนะครับ กดในตะกร้าได้เลยนะครับ
หมูกรอบเราใส่ที่หลัง
ตำถั่วหมูกรอบแซ่บๆจ้า โอเค
ไม่
ต่อไปตำอะไรครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว เมนูต่อไปจะเป็นส้มตำไทยนะครับ ส้มตำไทยแซ่บๆ
ตำไทยเค็ม
ตำไทยเค็มๆ น่าทานมากเลย
เจ็บปากเลย
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์นะครับ ตอนนี้เรากำลังตำป่ากุ้งสดนะครับตำป่ากุ้งสดแซ่บๆลูกค้า request มาบอกว่าไม่ใส่ถั่วงอกนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นมะละกอนะครับ ผักลวกนะครับ หน่อไม้นะครับ แล้วก็ขนมจีน ตำป่าแซ่บๆน่าทานมากครับทุกคน นี่ครับผม นี่ครับส้มตำป่า ใส่ปลาร้ากุ้งสดนะครับ แวะมาทานกันได้ทุกวันนะครับ สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ มาได้เลย ลูกค้าทางบ้านนะครับ สั่งน้ำปลาร้ากับน้ำส้มตำพร้อมทานได้ในตะกร้านะครับ กดได้เลยนะครับ โอเค
แซลมอนเส้น
ต่อไปตำอะไรครับ
แซลมอนยอเพิ่มเส้น
แซลมอนหมูยอเพิ่มเส้น พี่อ๋องตำลาย
ตำกุ้งยอใส่เส้นครับ
กุ้งยอใส่เส้น ส้มตำกุ้งสดนั่นเอง แซ่บๆครับ โอเค เดี๋ยวมาดูส้มตำแซลมอนกันนะครับครกนี้ แซลมอนสดๆฉ่ำๆฉ่ำมาก
เค็ม
พ่อครัวเราชอบแกล้งตัวเองเสมอ มา
ทำข้าวโพดไข่เค็ม
ทำข้าวโพดไข่เค็มครับ
รอบนึง
เสร็จแล้วครับตำข้าวโพดไข่เค็ม เดี๋ยวไข่เค็มไปใส่ทีหลังเนาะ
ไข่เค็มใส่ที่หลัง
โอเค โอเคครับ อันนี้จะเป็นยำปลาร้านะครับ ยำปลาร้าใส่ปูม้านะครับ
มาไข่ซะด้วย
ปูม้าไข่ ยำก็จะมีหัวหอมนี่ โอ้แซ่บมากครับทุกคน นี่ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับ สามารถกดตะกร้าสั่งน้ำปลาร้าน้ำส้มตำพร้อมทานได้เลยนะครับ หรือแวะมาทานที่ร้านนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มนะครับ
ได้เยอะมากเลย มะเขือเทศนะ
เยอะมากมะเขือเทศ <laughs> โอเคครับ